โอ้เจ้าของดีมาถวายเป็น
เออกระทงไร้สดกระทงไร้
ครับเอาจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่
ไปไปวาง
ด้วยกันพร้อมกันเอาเอาไปลูกไปขับไปเลย
อ่าโอเคเลย
เอาเอา
อ่า เอาเอาโอเคเลยท่าน
เอาถวายประเคนอันนี้พร้อมประเคน
เอาประเคนต่ออันนี้โต๊ะ
เอา
ครับเอา
เอา สัพพิติโทปิภาชันติสัพพโอโควินาศมาเตภวะสัพพโต สัพพิติภาโสภวะทิวานาสิริสมิทโน ปะปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขังพระสัง เอาผักตามสบายเด้อค่อยกินเขาไปกินเด้อเนี่ย เอาไป ตามสบาย วางเลยทีนี้วางสองสามสี่วันที่ วาง
นี่แหละวางวางเลยหลวงปู่
วางเก็บ
ครับเอาได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล
นั่งนั่งโต๊ะนั่งทำหน้าที่
้วครับ หลวงปู่ได้ฉัน
นั่งเล็กนั่งก้อย
นั่งเล่นคอยตากแดดอุ่นก็ได้เอา
เออ
เดี๋ยว คอย เสสังหลวงปู่ทีนึง
ฉันเดี๋ยวเอาซ้ายมาให้มันน่ะมันเล่นแล้วมันก็ไปหาไอ้แป๊กหลานตลอดวิ่งตามเขา ไปเล่นตะเขา ตะตรงเห็นน้ำปลาหลวงพ่อไหม ไม่ใช่อยู่เอาน้ำปลาขวดนั่นไป
เห็นไหม อันนี้วันใช่ไหม
เออเออไม่ใช่
เนี่ยอันนี้ใส่เลย
เอา ชวนชมละมามันไม่มีหรอกตรงนั้นหมดแล้ว
อืม
เอาชวนชมมาเลยชวนชมมา
เริ่มต้น
อืม
เออ
อันคนน้อยนั่นนู้นอันนี้
วันนั้นฉันเจ็บไปในห้องนี่แหละแต่จะ ยกไปไว้ถนนไม่ ไม่ได้ดูเลย ขวดน้อยขวดแดงที่เขายกมาให้กองหนึ่งที่พี่ยุทธเอามานะ อยู่ในห้องมันนะเพาะมัน ถ้าคุณแจ๋อยู่กันไหนอยู่กับคุณพ่อไหม
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยออกมาเดี๋ยวค่อยนั่น
ไปดูด้วยไปดูเอามาไว้ด้วยสักขวด อ่ะ
ปลาคนน้อย
เออนะป้าคนน้อยที่ใส่กองไว้นะตอกขึ้น
เอา
เก็บเอาไว้นะ
เอาตาวายเห็นหมด เอาแต่ว่า
ทำไมลูก
กล้อง เขินกล้อง เห็นหมด คนทำก็เก่งเก่งเนาะเนี่ย
ใช่
ไม่เป็นเลยแต่เอง ประดิษฐ์ประดอย
โอ้ยทำงามๆแต่มันใจแบ่งยี่สิบสามสิบไปยังทีเนาะใจสองบาทเนี่ยที่ใด
บาทเดียว
เออ เห็นไหมพ่อ
กำลังหา
อยู่ในกองเดือกองมันมีกองน้ำปลาเนี่ย ฉันน่ะยกไปไว้วันน่ะ
คน
ตาไข่เน่าบอกวัน วันนี้พรุ่งนี้จะไม่มาฉันก็ไม่ได้ไปซื้ออะไรไว้ทำเนาะวันนี้ รถเข้ามาขายกับเขาหลวงพ่อขายซื้อผักซื้ออะไรเข้าไปเขาจะยุด เห็นอาทิตย์ไปรถ มันเป็นกองไม่เห็นเลยใช่ไหม อาทิตย์รถก็ลงมา มันจะดีกว่าชวนชม เออ แต่แหละคนยกไปไหวมันใครเอาไปไหวบนคุดหลวงพ่อก็ไม่รู้นะ
มีอะไรกัน
นะ ก็กองหนึ่งเดี๋ยวหลวงพ่อยกไปไหวนะ วันที่เฮียหยุดมากันมัน มันแกะเอามาขวดเดียว
ที่ที่ทำเป็น ที่อยู่อะไรเนี่ย
ซีอิ๊วมี
ที่
ก็ทำไมไม่เอาซีอิ๊วลงมาไว้พัดหมี่
เหลือเออ
เวลามามาไว้พัดหมี่แล้วหมี่พวกนี้เอาหมี่อันที่นางซื้อมาไว้ก็
อืม
มามาไว้ก็แขกมาพรุ่งนี้ตรงนี้พรุ่งนี้ยิ่งมากเลย
<laughs> ปู่ได้ฉัน ปู่ฉันก่อน
โอ้มันขาดลงมาถึงเว้ยมันจะตัดตรงไหนดี
อันนั้นน่ะมันรุดไปยังไงเนี่ย
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน
ตัดพวงมัน
<laughs> อย่าเถียงกันนะ
โอ้ ตากแดดนานไม่ไหวแล้วเลย
ไปเคยหน่อยอย่างที่ขึ้นมินนะ
ลูกตกเลย ค่อยสอนไม่ตาก
ทำได้ทำเอาตัดได้ไปให้หลวงปู่ ไว้ผูกแขนให้ญาติโยม
ค่อยสอนไม่ตากแดดหรอก
ตากแดดก็ร้อนเนาะเขาร่มก็เย็น
โอ้มันมีตัดไม้ตะกล้วยแกไม่จับนะหัวนี่นี่นี่ นี่
เอาก็ตัดตัดเลย
มันพับ มาสองพับ
อย่าท้ออย่าท้อมันก็มีเบื้องกันแหละ
ต้องตัดสองสิ่งนี้มันมัน
อย่าไปท้ออย่าไปท้อ
มันพับมาสองอันน่ะนะ
แบ่ง
เออ
หลังอ่ะ
ใช่ไหมอันนี้แบ่งใช่ไหม
มันยังพับมาคือกันเลยนี่โอ้มันยังพับคือกันนี่
ใช่ไหมมีแบ่งใช่ไหม
มันน่าได้ลื้อออกก็เป็นแม่ยาวเสื่อยเนาะ
นี่เออนี่คือยาวใหม่แล้วเหรอ
เอาหายไม่ได้เลย
แล้วแม่แล้วเขาแล้วเขาหลุดมา
ครับ
หูหลุดมาจนดึงไปหูหลุด
เอาทำไมยาวกันนั่นเหรอ
มันหูหลุด
ต้องต้องตัดนี่นี่นี่ต้องตัดนี่แบ่งแล้วก็
ว่านี่ดิ
มันก็พอมาจนมาอย่างนี้ไงตกตัดนิด
ตัดนี่ ตัดนั่น
มันเป็นหูก็หลุด
กลายเป็นยาวเลยที่นี่
เออ
ตอนแรกว่าจะเซ็นแค่นั้น
อืม ว่าแต่มันหนาไปตัวเหรอ
ยังยังเป็นคนยังอยู่นะ
เฮ้ยแต่มันยากเหรอ
เอาสามเซนดีกว่าดึงเป็นเซนจะได้หลายหลายอัน
นี่
ใส่สักสามเลยมันดี
อืมไม่มีตัว
สามสามสามเซนสามใส่เนาะ
นี่
เออตัวกล้วยสองอันนี้สองอันนั่นดิ
อยู่สถานดูตะกวย
ตีนรับ
จับ
รับบอลฟุตบอลน่ะบอกลูกลง
เนี่ยปีนี้ผู้ใหญ่ควยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ควย ผู้ใหญ่ควยได้แชมป์ผู้ใหญ่ควย
โอ้แต่มีน้องหนักจ้างก็ไม่ได้
แน่น
น้องหนัก
ปักคอยไหนจะมามีต้องบอลเลย
นักบอลหมู่ที่สี่ก็จะมี
ลูกครึ่งคนเนาะ
ผสมกันเหรอ
นักบอลหมู่ที่สี่ละ
นั่นดิ
หมูตีได้แชมป์มาทุกทุกปีเลย
ใช่แล้วก็
เออ
ปีนี้ก็ไม่ได้
ขอ ปี
ตอน
ปีเต้เขา
นี้ก็ไม่ให้ละปีนี้ปีนี้เขาขอ
หมูที่ปีก็เตะด้วยไงมันก็ได้แชมป์เขาด้วย
มากกว่าหมูปักหอยน่ะ แต่จะลงชื่อปักหอยเฉยๆเราก็หมูที่ปี
อืม ปักคอยสองคน
เออ
มีกับหมู่ที่สี่ทั้งนั้นกันนี่นี่เลย หมู่ที่สี่คนมากเนาะ
ได้พอดีแม่ยาวพอดี
มันก็เล่นบอลดีด้า
มันเป็นหมดทุกคนเลย
เป็นมาทุกคนเนาะครับมันก็เลยไม่มีใครสู้ได้นะครับเลยแบ่งกับบ้านอื่นได้อยู่จำได้
ครับ
อยู่ครับ แบ่งไปกัน
ว่าปีใหม่มันจะไม่พอกัน
เก้าเซนใช่ไหม
ยังสาว
แบ่งสาม
เก้า
โอ้แต่เก่าสินมากย้าย
มันเป็นหนาโพด สามเซนสามเซนห้าเซนก็ได้เออสามเซนห้าเซน
นะ
สามเซนดีกว่ามันมันจะได้ครบกันยังไงมัน
ใช่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
ประจับจุดก็ได้
ไม่ใช่มันจะพอดีพอดีเลยเสร็จอันนึงแยกได้สามไง
เอาเสียงเนาะ ตรวจอะไร
มันจะลงตัวไม่ต้อง
ได้ อืม
สองมันก็น่าสอง
อืมนี่กี่โมง
ยาว
ใหญ่จริง
มัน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 ตรง
มันนั่นกัน
เนี่ย
ใช่ต้องตัดอีกงั้น
มันมันมันดึงกันอ้าวแล้ว
ไม่มันมันครบพอดี
ตกมันจะไม่เห็นมันจะตัด
มีตัดก็ดึงออกแต่ตัดก็พอดีแต่ว่ามันมีอยู่ มันขับตัวขับตัวเป็น สารยาว
เป็นแนวได้เป็นแนวได้
ถ้ามันดึงแล้วเราไปแยกเลย มัด ตัดออก ตัดติด
ดึงติดแดง
ต่อเรื่องมึงทำดีเด่น
อืม
ไพ่ให้โลก็ได้ เบอร์ก็ถูก
โอ้
อืม
ถูกไหมก็
ถูกไอ้เนาะไฮโล
ถูกสองร้อยแต่เบอร์เนี่ย
ไฮโลเสียเถอะ
ลาวก็ถูกอีก
ไฮโลก็เสียไฮโลจะได้อะไรเนาะ
เออเออเออ
มึงทีหลังมึงไปแทงไฮโลมึงแทงตาเท่าไหร่
แหมมันบอกพวกมันตะกล้วย ตะกล้วย
ตันสองร้อย
โอ้มึงเอาลอตเตอรี่แทงอย่างเขาเนี่ยมึงมันขายลอตเตอรี่เลยเด็
ตะกล้วย
ถ้าที่มึงจะเอาทุนมึงไปเซมึงเอาลอตเตอรี่มันขายได้นะมันบังคับก็ได้เลย
เพราะเขาเป็นไฮโลมันบอกง่ายตะกล้วย
อ๋อแล้วถ้าเกิดเสียลอตเตอรี่มั้ยหรอ
ก็เสียลอตเตอรี่ก็เป็นอะไรก็เหมือนเสียเงินเนี่ยก็คือกันไหมล่ะ
เออเขาเขาโชคดีเขาก็ถูกลอตเตอรี่
เออ
ต่ออีก
เขาเอาเห็นงานศพไอ้ไงคนบ้านคลองหน่อยเมาเมาไอ้คนมึงเลยนะ ลอตเตอรี่จะมือได้เต็มมา
เอา ตะวัดหรือเปล่าฮะ
จะเลี้ยวแกรับไปเลย
ตะวัดไหม
เมาอีนี่
ที่ขี่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ดีมสีฟ้า
เออเมาเปี้ยทุกทีเลยมดแกไม่อยู่แล้วจ้ะนี่
เออ
โอ้ยเมียด่าไปไปไหนก็เมาอยู่บ้านคลอง
เอาลอตเตอรี่แท่งเลยวะติ
ถ้ามาจะมือแม่แต่ลอต
อ่า
อันนี้เอาไว้ใส่ของเล็กน้อยด้วยนี่นี่ตะกร้วยแกซับด้วยนี่ตรงของเล็กน้อยเดี๋ยวผูกแขนไม่ได้ด้วยนี่
เตอรี่มาสามสิบกว่าใบเลย อืม
ดู
มันต้องไปถูกเราทุก
เดี๋ยวหลวงปู่เลือกหาดอก
มันมึงขายลอตเตอรี่แล้วทำไปถูกเขาก็จ่ายเป็นเงินคิดมึงขายลอตเตอรี่เขาไป
ไปไปปูแยกไว้ต่างหากเนี่ยอัน
แต่มือเขาก็ตีราคาลอยนี่คือกันเนาะ
เอานี่ใบนี่ตีราคาร้อยหนึ่งเด้อวะติ
แล้วก็อยากให้เล่นเนาะอ่านทุนเนาะมันต้องมดแน่ๆแค่นี้
อืม
มันก็แลกเป็นเงินได้เงินแทงได้เงินเองก็
ลำลำบากไอ้เจ้ามือไอ้
เออ
ไฮโลไปขายลอตเตอรี่มันออกอีกกาได้เลย
อืมเขาไม่เคยอยากหรอกจะเลี้ยวแกเอาวันสี่ห้าสิบใบแกถูกแกก็เออได้กำไรแกว่า
เออเออถูกได้กำไร
อืม
ถูกสามใบ
คือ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 เงิน
เออ
สามใบหกพันแล้วแกว่าโอ้กำไร
เดี๋ยววันนี้จะเอาลอตเตอรี่ไปแทงไฮโลก่อนนะ
อืม
ของเขาเลี้ยว
เอาเลยไม่คือ
อ๋อนู่นเดียวเขายังไม่เผาหนองไก่
เออเอานี่แล้วเนี่ยเขาเผาแล้วเขาทำสมบุญต่ออีก
อืม
อืม
ใช่ยังไม่เผาไปหนองไก่นู่น
น้องไก่ไก่ตายเหี้ย
เอาตรงบ้านหนึ่งตรงกว่า งานเขา
น้องไก่ยาวเลยไม่หยุดเลย
มันใกล้บ้านใหญ่เราก็เลย
ไม่ทำประเพณีตาย ตามกับ
เห็นครูกองทองน่ะลงว่าน่าจะไป
อืม
ลงมา
ไก่บ้านมันหลายหลังบ้านใหญ่ ใครตายบางทีเขายังไม่รู้บ้านมันหลาย เรารถแค่
เพื่อนตัวหมากูวิ่งแล้วนี่
ป่วยมัน
มึงวิ่งตาดเนาะพวกมึงนี่ตาเหลียกแท้
ลบละ เยี่ยมสุกละเยี่ยมสุกละ
ตอนปีใหม่มันเป็นไปสงสาร
บาดใครก็จุดเลย
นั่นเด็กจุด
อืม
เขาก็จุดนี่ขนาดยังไม่ปีใหม่ยังจุด
บอกเอาวิ่งไปเลย
อ้อเมื่อวานก็จุด
เลยนี่เนาะ ยังมัดวัน
นี่เขามีแบบไม่มีแสงแล้ว
หืมผู้ไล่เสียงเอาแค่แสงอย่างเดียวเนี่ย
เอาแสง
ผู้แบบบังไฟนี่นะ บังไฟพญานาคอะ ไม่มีเสียงเนาะ
ตามยาหมูนี่หมาวัดขยับหายหมด
จุดผูเนาะ
ถูกแรงยิงหลายลูก
แหมมันทำตกใจเนาะหมา
ป้าบอกโอ้จะไม่มาเลยหมาจะไม่กลับมาหมดเลย จะกลัวทำไม
อ๋ออันนี้นี่
ตะเลิด ตะเลิดเปิดเปิง
ดูแล้วก็ ทานก็เด็กเลย
แต่มันพูดได้มันก็ยิ่งพูดเลยเนาะ
เอาเก็บไปต่างหาก
เอาเด็กหน่อยนี่เด็กหน่อย
มนุษย์มนานี่ทำบาปกูแค่อยู่ว่าเนาะ
นั่นเองเกิด
ศึกสงครามเร็วหน่อยนี่
เกิดศึกสงครามอะไรไม่เดา
ถึงเวลากูต้องยิงต้อง
อยู่อิสราเอลไม่ได้ตัวเนี่ยหมาหนึ่ง โอ้อันนี้มันยาวมาอย่างไรเรานี่
ก็นั่นน่ะเดี๋ยวมันทับ
มันทับกันมาเนาะ
นั่งคุยกันมาแต่โคราชวัน
ทอดมันทับอะไร
จังทราบตะขอก็มีงานอะไรคุณครู
ยายดม ยายดมกลัว
งานศพอีกจ้ะ
อ่าน่ะเสียงเปิดเพลงตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อ้าว
ยายดมกลัวเห็นเครื่องบินที่ว่าสไลด์รันเวย์นั่นน่ะ
ตึ๊ก โอ้เขาเผาอันนี้เหมือนกัน
เอ้
ยาย
ไม่ใช่ไหน
ยนก
ดมบอก
จ้ะ
นกชนเลย
โอ้ฉันไม่กล้าไปอีกก่อน ยายดมบอก
เดี๋ยวนี้นกชนรถ
กลัว
นกชนเครื่องบินก็พังเนาะ
ฉันกลัวฉันมาจะไม่กล้าไป
ยายดมบอกจะ
ยายดม
โอ้ผมไม่
ไม่กล้าไปอีกก่อน
ยายดมเห็นที่ว่ารถที่ว่าคนไทยตายสองคนน่ะนะ
ผมไม่ไปทีดอก นกชนก็เป็นเว้ยไม่ไหวหรอกเว้ย
จะ
โนจะประสบมอบศพหมอ
ยายดมกลัวยายดมมาที่นี่ไม่กล้าไปหรอก
ร้อยเจ็ดสิบเก้าศพจ้า
ยายดมน่ะกลัวเนี่ย
แล้วว่าตายเลยอีกแล้วคนที่รอด
ตอนที่มาเที่ยวสุดท้ายนี่
ตายอีกคนหนึ่งแล้วเขาว่า
โอ้ย
เอาไอ้
ร้อยแปดแปดสองไม่ใช่เนี่ย
เป็นลูกลูกเรือน่ะ
มันรอดสองคนน่ะมันตายนี่
นั่นเดี๋ยวเขาว่าตายแล้ว
เอา
แล้วมันรอดไหนเขาตายกันหมดจะไม่อยู่รอดทำไม
อย่าไปอย่าไปนั่นเถิดเนาะ
มันอายเขา
หายปลา
จน
หนามึนพูด
ค่ำเลยเนาะ
ตายก็ตายหมดแล้วเนาะ
เขาก็ว่าหนามึนพูดเลย
นะ
จนตาย
คนรอดก็หายปลาค่ำเลยเนาะ
ไม่ไม่ใช่มันหนามึนพูดเขาตาย
นามันพูดเนาะ
ไม่ให้อยู่ได้ไงเนาะ
กันไม่ค่อยจะว่าเลย
เข้าไปกันเบิด
ยังอยู่ตรงไหนน่ะ
น้องยายน้อยหนองบัวลำพูเด้อเนาะที่โดนปาดคอที่เขา
เลย
ตาย รอดอยู่คนเดียว
รอดมาที่นี่เป็นโอ้ยฝังใจเลยทีนี้
เนาะตั้งใจอยู่
ฝังใจเลยค่อยลอย
ตาบาป
เนาะ
ไปไหนหมด
โอ้เพื่อนโดนยิงแบบ
แต่ไอ้เจมก็รอดไอ้ตกเครื่องบินตก
เออใช่
เจ้าของรับนะ
ไอ้เจมก็ไม่ตายเลย
เตรียมเรื่องสัตว์เนาะ
อืม
นี่ก็รอดเด้นี่
อันนี้มันมันมีใคร
เดี๋ยวผมนั่งคุยกันมาแต่โคราชว่ามีเดี๋ยวผมบอก
มันมันมีการฆาตกรรมหรือว่ามันมีประธานาธิบดีอะไรอยู่ในนั่นหรือเปล่า
ฉันไม่ ฉันยังไม่กล้าไปอีกหรอกว่าจังหวัด
ทำไมล่อไม่กลางทำไมมันถึงไม่บินขึ้นคืนตอนแรก
ยังบอกว่า
นกมันไปชนอะไรตรงนั้น
ล่อไม่กลางมันก็มีเลเซอร์บอก
ไอ้มันบินแล้วมันมันวนรอบนึง
มันจะลงมาแล้วเนาะ
วนรอบนึงแล้วที่นี่ก็
มันไม่พอใช่ไหม
ที่นี่เขาก็เลยว่ากัปตันตัดสินใจผิด
อืม
เขาบอกว่าตามจริงน่าจะวนเอาจนให้น้ำมันมันเหลือ
เนาะ
ใช่
น้อยที่สุด
วนไปก่อนนะมันมันยังมี
อืม
ให้น้ำมันมันน้อยที่สุดเพราะว่ามันมันระเบิดมันปฏิไม่
อยู่เขาก็บอกอยู่
แต่อันนั้นเลยเนาะนี่น้ำมันมันเยอะ
รุนแรงอย่างนี้ ใช่ใช่แล้วเขาก็ไอ้ที่สนามบินมันทำตันโพด
กิโล
รันเวย์มันแค่สองโลกว่า
สามโลเนาะ
ครับ
พวกนี้มันต้องสามโล
เนาะมันไปนิดเดียวมันก็
เขาไม่เขาตีหนูห้าหกกิโลมันเดี๋ยวตรงประมาณนั้นเลย
ลงเบรกแล้ว
มันยาว
แป๊บเดียวก็ไปชนตึงแล้วเนาะ
ใช่ไปทำกำแพงกั้นที่ต่างหาก
หรือกันไหนชนเว้ย
ทำไมกั้นก็ให้
ถ้าไม่ชนไม่ไม่น่าจะระเบิดนะ
ลงดินลงดอน
อืม
ถ้าลงดินลงดอนก็ไม่น่าจะนั่นนะเนาะอาจจะรอด
มันวนเล่นไม่ได้ยิงนะมันหมุนโค้งตีโค้งไม่ได้ไง
น่ะมันชนมันชนไงมันเลยระเบิด
มันแรงแคบ ความเร็วมันเบะมันมันวนไม่ได้หรอกผู้กอง
เนาะ
ครับมันเร็วมันแป๊บเดียวมันก็ไปชนกับรถมันต้อง
มันไม่ใช่รถเนาะ
ห้าหกกิโลแบบเพราะว่ามันถึงจะเออมันยังพอ
มันสั่นโพด
เดี๋ยวรอมันไม่ลงไม่กลางไม่นั่นด้วยที่ไอ้ท้องมันก็ถูกกันนะมันก็เป็นไฟตั้งแต่
อืมลมไม่กลางเลย
ยังไม่ทันไปชนเลย ไฟเริ่มลุกตั้งแต่ยังไม่ทันไปชนเลยเนาะ
น้ำมันเครื่องบินมันเคยกันนี้มันออกเทนเนาะ
มันของใช่มันของเร็วเนาะหลาย ตัวที่ คือว่ามันแรงไป
โอ้ หักไม่น่ารอด
แต่ว่า
ยังว่าเดี๋ยว ถึงสนามบินจอดแล้วได้ลงแล้วยังว่ายังว่ารอดกันยังว่าเนาะ
เสี่ยงห้าสิบห้าสิบเลยเนาะ
มันลอยอยู่บนฟ้า
มันเอาหมาเนี่ยน่ะ
อืม
ที่ผมไปสามปี
ตาเดียว
ผมนั่งเครื่องนะโอ้ยใจจะดีเลยนะแต่ว่าจะมันมากันแล้วก็ชน
ตะกร้อยนี่ของเด็กน้อยนะตะกร้อย
เออเป็นโคนแล้ว
อันนี้ของเด็กน้อย
มันไม่ใช่นั่นเนาะเมดวันน่ะเนาะมันสิบสองชั่วโมงอ่ะสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าน่ะถ้าลองอากาศดีหน่อยก็สิบเอ็ดชั่วโมง
ต่อไปเลย ต่อเนื่องต่อเนื่อง
หลุมอากาศที่
ใช่
นั่งสั่น
พอเขาประกาศมาได้ก็
โอ้ยคือดอก
ก็
เขียน
เรามาจำมัดกลางให้ได้
เข็มขัดเขียนไปนำ
ได้ได้ดีเลยเนี่ย
ทำตามไอ้กัปตันเขาประกาศบอกคนเลย
เชือกตก
โอ้ยนัวว่ะ
สั่นสั่น
นี่ มามาจองเครื่องให้มันก็จองให้พ่อกับแม่อยู่ช่วงใกล้ๆปีกเนาะ มันชอบมันจะใกล้ของน้ำไง
ครับครับเดี๋ยวมัด
เห็นไอ้ปีกอ่ะมัน
กำลังมัดนี่
ปีกมันยังไงเด็กมันเนาะมันปึ๊บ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 แต่
มัน มัน
ปีกมันสั่น
ว่ามันเป็นไรดอก
ตีสู้ลมมันเดี๋ยวมันก็สู้ลมมันเดี๋ยว
มันมันมันมีไอ้นั้นมันกี่เป็นแบบคล้ายๆเขาไปเปิดได้มัน
โอ้ เปิดใจเขาเปิด
นั่นนั่น
เอา
ผับหรือว่าเปิดฉลองยิบเดย์เขากับตีผับ
จอบ
ไปไหน
ลงได้เนาะมันก็
เอา
เอาค่อยมาทำ
เห็นมันมันเห็นมันมันก็เลย
เก็บก่อนแม่แล้วมากินนั่น
เอาจะมีแรง
นั่งสังเกตคือกัน
แล้วจะก้อยเก็บไว้ก่อนเนาะ
ปีกมันก็เป็นแบบ
ต้องเก็บเอาไว้
นี่อันนี้น่ะ
เออเออ
อันนั้นมัดเลยตัวมัดกลาง
มัดหลายอันแล้วแหละ
โอ้ยพอแก้วไม่แก้ว
ยังไง
มัด
เนาะ
ก็ทัน
กลางมัด
หาไปเลย
เอาไปไหน
มัดต้องกลางดิฮะพออันจะสั่นมัดเลย
อะไรสักนิดกันไม่หาวะ
เออมัด
เออ
เอาไปกันเนี่ยนะ
แค่มันยงเออนั่นแหละนั่นแหละมัดกลางเลยนะ ที่มัดได้ก็ก็มัด ตาหนุ่มผูกเลยกันดึงตัว
ถ้านั่งเครื่องใหญ่ๆถ้าดีแล้วครับคือนั่งเครื่องปีปีนั่นมันนั่งเครื่องน้อยเนาะ
ลงมัด อันนี้ลงแล้วมันดึงออกได้มัด
โอ้ยมันสั่นแรง มากัน นั่งกลัว
ไปไปไปพาไปกินข้าวไป
กูสามสิบแล้วนี่
เดี๋ยวหนวดเขาเรียกกิน
ไป เออ
รถผมว่าลงถนนก็ยังมีโอกาสรอดนะเครื่องบินตกลงมามันโอกาสรอดมันน้อยมาก
หลอกยากเลยเนาะมัน
แต่ว่ามันไม่ค่อยตกง่าย
แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ค่อยนั่นหรอกเพราะมันตัวที่มันก็มันก็ฝังใจไง อย่างเงี้ย ยังไม่รู้กี่ปีมันมันมาไอ้นั่นไอ้ของเกาหลีเนี่ยแต่ว่ามันเพราะนั่นมันก็ฝังใจเนาะ